มาแล้วครับ
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
สวัสดีครับ
ผู้ใหญ่
อ่ะลาวสตาร์เป็นไงบ้างวันนี้
สวัสดีครับผมลาวสตาร์เกียรติธงยศครับ ครับก็นี่ก็แจ้งเกิดเลยครับย้ายศึกมาครั้งแรกก็
ก่อนก่อนหน้านี้แพ้แพ้มากี่ไฟต์นะ
แพ้มาสามครั้งนะครับ
สามครั้งนะแล้วก็มาแจ้งเกิดได้นะเป็นไงถือว่าพอใจผลงานของตัวเองไหมวันนี้
ครับ ครับผมย้าย ก็พอใจครับวันนี้พอใจมากครับ
จริงๆวันนี้เราเราวางแผนมาจากค่ายเลยว่ามาเล่นหมัดเล่นศอกเลย
ครับ ครับก็ทางหัวหน้าค่ายเขาบอกให้หลักศอกครับ เพราะว่าเขาเป็นมวยเข้ามาหลุมรวมครับแล้ว
มามาได้หมัดได้ศอกได้ยกไหนน้อง
ยกยกยกสามครับ
ยกสาม
สามนะ
ยกสามครับเขา
ปลายยกสามนะ
ต้นยกนี่เราเราไปโดนไปโดนแข้งโดนหมัดเขาตอนนั้นเนี่ยเราเราเป็นยังไงตอนนั้นมัน
มันยุบยุบยุบครับโดนตัวนี้ครับ แล้วก็ลนลนซี่โครงครับ
ฮะ ตอนนั้นตอนนั้นนี่เรา เรามีอาการเจ็บไหมหรืออะไร
จุกครับจุกครับ
โอ
จุกครับมันเลยช็อต้ไปพักหนึ่งครับวันนี้ก็ฟื้นขึ้นมาได้ครับครับซ้อมดีครับ
อ๋อ อ๋อ
ครับ
ตามแผนเลยเนาะ
ครับผม
ใช้ศอกตามแผนเลยปกติเป็นมวยศอกโดยอาชีพไหม
คือพื้นพื้นเพมันเคยเป็นมวยศอกครับแฝงหลังมามันเตะเตะเตะขาครับวันนี้
อ๋อ เหรอ
ก็เลยเล่นลูกศอกศอกเสริมครับ
อ่าอ่าเอาแจ้งเกิดได้สำเร็จแล้วนี่
ครับก็แจ้งเกิดสำเร็จครับขอบคุณพี่ใหญ่ไก่เรนูครับที่
อ่า
ดูแลมาผมมาตลอดครับ
อ่าอยู่อยู่อยู่สปปลาวใช่ไหม
ครับอยู่สปปลาวครับ
อยู่แขวงอะไรน้องอยู่แขวงอะไร
อยู่แข่งเมืองโขงครับ
ฮะ
แข่งแข่งเมืองโขงครับ
อ๋อเอาฝากไอ้พี่น้องชาวชาวประเทศลาวเนี่ยเอาบักหลาเว้าลาวเหรอ
พี่น้องก็ฝากพี่น้องสปปลาวเป็นกำลังใจให้ลาวสตาร์ครับแล้วก็เมืองลาวครับผู้
เออ
รอบรอบสองครับผมวันนี้ก็มวยสามสี่สี่คนครับอันนี้ก็ชนะวินได้คนหนึ่งครับเหลืออีกสามคนครับก็เป็นกำลังใจเชียร์ให้ค่ายมวยเกียรติธงยศผู้ใหญ่ไก่เรนูนะครับ
เออ เอาละครับผม
สัมภาษณ์ผู้ใหญ่หน่อยผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่
อ่ะ
หน่อย
ผู้ใหญ่เป็นไงพอใจผลงานของน้องวันนี้ไหมครับ
ก็ พอใจครับเพราะว่าไม่ได้ชกมานานเพราะว่าเนื่องจาก
อืม
ไม่สบายติดโควิดครับ
โอ
เลื่อ้นมาตลอดจนมาถึงวันนี้ก็ประสบความสำเร็จครับเด็กก็ตั้งใจซ้อม
โอ้ อืม อืม
ครับก็ ดีแล้วครับโอเคครับได้แจ้งเกิดครับ
โดยโดยรวมโดยรวมพอใจผลงานของน้องไหม
แล้ว
โดยรวมก็ มาอยู่ก็ชนะแพ้ก็สูสีกันน่ะแต่ส่วนมากแต่แพ้โดนแบบ โดนเหลี่ยมเขาหน่อย แต่มาตรงนี้เป็นสนามกลางแล้วโอเค
อืม ครับ
ครับ
ชัยชนะไฟล์นี้มองอนาคตเป้าหมายของน้องอย่างไรบ้างครับ
ก็ก็ต้อง ต่อยต่อยดีก็เขาก็หาคู่ให้ครับก็ต้องเป็นน้ำหนักต่อไปก็คงร้อยสาม หรือร้อยสองก็ยังก็ดูก่อนดูคู่
อืม
ต้องต้องดูกันครับ
ก่อนครับ
อืมอ๋อ
ครับเพราะว่าไฟนี้เราต่อน้ำหนักปอนด์หนึ่งครับ
ครับ
อ่ะสุดท้ายนี้ฝากฝากติดตามติดตามค่ายมวยหน่อยครับ
ก็ฝากขอบคุณแฟนมวยครับที่ติดตามค่ายมวยเกียรติธงยศครับของผู้ใหญ่ไก่เรนูนะครับก็ขอ
น้องชาย
นะครับ
เป็นไงบ้างครับน้อง
ก็ หมดครับ
ยกยกที่สามโดนอะไรน้องเห็นช็อตๆไป
โดนโดนศอกครับ
จังหวะที่โดนนับ
โดนศอกครับ
อ๋อโดนศอก
คิดว่าถ้าไม่พลาดก่อนนี่คิดว่าเกมจะดีกว่านี้ไหมครับใน
เป็นไงเกม
น่า
สายตาของเรา
น่าจะดีกว่า น่าจะดีครับ
ต้นยกนี่เริ่มมาแล้วนะใช่ไหมเอ๊ะเราไปพลาดจังจังหวะศอกเขามายังไง
ใช่ พุ่งพุ่งมาเรา
พุ่งมาเลยเหรอตอนนั้นปิดบังไม่ทันเลยใช่ไหม
ใช่
โอ้โหมาเร็ว
ผ่านมามาเป็นชุดมีหมัดนำมีหมัด
ฮะ
มีหมัดมาก่อนแล้วก็ศอกตาม
เออมีมีหมัดมาก่อนแล้วก็ศอกมาเป็นชุดๆเลยนะ ใช่ไหมน่าจะโดนไปหลาย ขบวนก้าวท่าเหมือนกันนะ
โดนอยู่
เออ
หมดไปน้องวันนี้
โอ้เสียดายเสียดาย
อ๋อหมดครับ
หมดหมดยกไหน
ก็ตั้งแต่เรามึนก็มึนไปก็มันก็นั่นแหละ
อ๋อมึนก็หมดเลย โอ
คู่ชกเรามาเป็นไงบ้างครับลาวสตาร์
้
ก็เขาเขามา เกินอยู่ หนึ่งปอนด์ปอนด์ปอนด์สามขีดครับ
อืม
วันนี้เขาผลงานเป็นไงบ้างครับ
ไอ้นะครับ
เขาผลงานเป็นไงบ้างที่มาสู้
ก็ ก็ดุดันครับ
ดูดันดีนะอาวุธไหนที่ที่สร้างความกดดันให้กับเราบ้าง
ก็ศอกนี่แหละครับศอกกับหมัด
ศอกนี่แหละนะโอ้ เสียดายเงินอาชีพอาชีพวันนี้สามแสนเลยนะ
ใช่
โอ้คิดเป็นเงินพม่าเนี่ยโอ้ไม่รู้เท่าไหร่เป็นเท่าไหร่นะเนี่ย
เสียดายนะน้องนะ
นะเสียดายเนาะจะแก้มือไหมเนี่ย
ก็ถ้ามีโอกาสจะ
เออพิกัดเก่าไหม
ครับพร้อม
เอาพิกัดไหน
เอาพิกัดน้ำหนักเราก็ได้
มันมันมันเราไปเสียเปรียบเขาไหมเนี่ยพิกัดนี้
แล้วก็น่าจะหน่อยๆเพราะเราต่อยอยู่ร้อย ร้อยหนึ่งปอนด์ครับ
อ๋อวันนี้ชกพิกัดเท่าไหร่
ร้อยสามครับ
อ๋อเรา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 ของเขาร้อยหนึ่งได้ไหม
เรื่องนั้น
หรือเขาทำไม่ได้เนาะดูแล้วนะ เอาเอาไม่แล้วฝากฝากพี่น้องติดตามหน่อยเอา
ครับ ก็ ขอโทษครับที่ทำให้ผิดหวังก็กลับไปแก้ไขปรับปรุงครับ
เอออยู่อยู่ประเทศไหนนะวะ
อยู่
เมียนมาวะ
อยู่นี่แหละครับรออยู่ศรีสวัสดิ์ครับต้นมะพร้าว
ฮะ
เดิมเดิมเดิมเนี่ย
แม่กระบุงครับ
คน
เป็นคนศรีสวัสดิ์ครับ
เป็นคนเป็นคนประเทศไหน
พม่าแหละอยู่แถวกะเหรี่ยงครับ
พม่าใช่ไหม อ๋ออยู่กะเหรี่ยงกะเหรี่ยงอะไร กะเหรี่ยงอะไร
กะเหรี่ยงแม่กระบุงครับ
อ๋อกะเหรี่ยงแม่กระบงนะ
ใช่
อ่ะพูดพูดฝากพี่น้องชาวกะเหรี่ยงหน่อยสิวันนี้เราทำเต็มที่แล้วเนี่ยอ่ะเป็นภาษาเราได้ไหมอ่ะ
ก็ อะไรนะครับ
เป็นภาษาเราได้แหละ
อย่าก็อย่า อย่ามาอย่ามาเนี้ยอย่ามานี่เขาเยอะแล้ว
อ่ะโอเคนะเป็นกำลังใจให้น้องนะ
ครับก็ทำเต็มที่
เป็นกำลังใจให้น้องต่อไปครับ
โอเคโอเคเป็นกำลังใจให้น้อง